หลังจากนะคะที่ก่อนหน้านี้ค่ะมีข่าวลือหนาหูนะคะว่าน้องลิซ่า blackpink ค่ะจะได้ไปเป็นนะคะพรีเซนเตอร์ให้กับโทรศัพท์แบรนด์หรูยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งในประเทศจีนค่ะเรียกได้ว่านะคะมีข่าวลือหนาหูมาก่อนล่วงหน้าแล้วเนี่ยประมาณ สามสี่ เดือนได้แล้วนะตั้งแต่ตอนช่วงที่เธอนะคะไปเป็น spokesperson นะคะให้กับทางดาวนี่ในช่วงแรกๆเลยก็ว่าได้ค่ะเรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยมีทั้งข่าวออกมานะคะแล้วก็ทาง วาย จี เองก็มีการพูดเหมือนกันนะคะว่ามีสินค้าผลิตภัณฑ์แบรนด์ดังหลายแบรนด์มากที่ติดต่อเข้ามานะคะอยากจะให้น้องลิซ่า blackpink ค่ะไปร่วมงานด้วยนะคะจนกระทั่งเนี่ยมันก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆออกมานะคะไม่ว่าจะเป็นนมเปรี้ยวเจินกัวลี่เนาะที่ต้องบอกว่าโปสเตอร์สวยมากๆนะก็ออกมานะคะแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆจนกระทั่งมีโฆษณาของเกมยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งเนาะก็ออกมาด้วยเช่นเดียวกันค่ะและแล้วค่ะอัปเดตล่าสุดนะคะ สองสาม วันมานี้เนี่ยมีการบอกว่าจะมีการนะคะประกาศพรีเซนเตอร์คนใหม่ของทาง Vivo ค่ะแน่นอนค่ะว่าวันนี้นะคะก็มีภาพโปสเตอร์ออกมานะคล้ายๆกับเป็นภาพหลุดนะเพราะว่าเขายังไม่ได้แจ้งนะคะว่าเป็นยี่ห้ออะไรหรือว่าเป็นงานอะไรของน้องลิซ่านะคะแต่แน่ๆค่ะว่ามันเป็นข่าวลือจากฟากฝั่งจีนนะคะเพราะฉะนั้นค่อนข้างเชื่อถือได้ เอ่อเกือบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็มีการแจ้งกันเอาไว้พอสมควรนะคะว่าน่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการนะคะในกลางเดือนหน้าสิงหาคมนั่นเองค่ะและนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งงานค่ะของน้องลิซ่า blackpink ที่ดูแล้วนะคะมีเปอร์เซ็นต์ได้เนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่า Vivo ก็เป็นผลิตภัณฑ์แบรนด์ดังของในประเทศจีนนะเรียกได้ว่าเอ่อพรีเซนเตอร์ของเขาแต่ละคนนะก็มีชื่อเสียงเยอะแยะมากมายเลยนะอย่างเท่าที่เข้าไปลอง search ดูนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะแจ็คสัน ก็อตเซเว่นก็เคยโฆษณาตัวนี้นะคะรวมถึงซงจุงกินะคะหรือว่าจะเป็นเอ็ดดี้เพิงนะคะคือแต่ละคนนี่ก็จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในประเทศจีนทั้งนั้นเลยนะแล้วก็แบรนด์ของเขาส่วนใหญ่ก็จะเลือกแต่คนที่ดังๆทั้งนั้นเลยนะมาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะก็อันนี้เป็นอัปเดตล่าสุดนะคะมีข่าวลือมาแล้วก็ตอนนี้มีภาพโปสเตอร์ออกมาแล้วค่ะก็เหลือแต่รอเวลานะคะการประกาศอย่างเป็นทางการนะก็เท่าที่เขาแจ้งๆกันมาก็คือประมาณกลางเดือนสิงหาคมนะคะก็เดี๋ยวก็คงจะได้ประกาศออกมาค่ะยังไงก็มาลุ้นนะคะเป็นกำลังใจให้กับน้องลิซ่าแล้วกันค่ะเป็นอัปเดตข่าวสารนะคะจากฟากฝั่งจีนล่าสุดค่ะก็ก่อนจบคลิปอีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะแล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า